สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง ยุทธหนองไผ่ฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้โรดไอแลนด์เรดออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีลูกไก่ไทยบาร์แล้วก็ออสตรอปด้วยนะครับ เราเอาเข้าฟักในตู้ฟักไข่ 21 วันนะครับ จะออกมา ลูกไก่เจาะเปลือกไข่ออกมานะครับ ครับ ออกทุกฟองเลยนะครับ ไข่เราจะเก็บทุกวันนะครับ แล้วก็เอามารวมกันไว้นะครับ แล้วก็ ค่อยเอาเข้าตู้ฟักทีเดียวเลยนะครับ 7 วันเราจะส่องเชื้อดูนะครับ ว่ามีเชื้อไหมถ้าตัวไหนไม่มีเชื้อก็เราจะคัดออกนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นลูกไก่ ไทยบานะครับตัวนี้ครับ ครับลูกไก่ไทยบาแข็งแรงดีครับ ไม่มีพิการนะครับ ตัวนี้เป็น ออสตรอปนะครับตัวนี้ครับ มีฟองเดียวครับเราเอาเข้าฟองเดียวตัวนี้เป็น รสแดงออสเตรเลียนะครับตัวนี้ครับ ลูกไก่บ้านเราก็มีนะครับแต่ว่า เราเอาไข่เข้าทีหลังครับเลยออกทีหลังครับยังออกไม่หมดครับลูกไก่บ้านนะครับ จะเอาไว้ในตู้ฟักก่อนนะครับรอให้ลูกไก่แข็งแรงก่อนนะครับ เราก็จะเอาออก ไปไว้ กรงอนุบาลนะครับ เอาไว้ในตู้ ประมาณ 3 วันนะครับไก่ก็จะแข็งแรงดีนะครับ ถ้าใคร สนใจ ไข่เชื้อนะครับ แล้วก็ ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ แล้วก็ลูกไก่บ้านนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ แล้วก็ โทร 0621476594 นะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจบเพียงแค่นี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ